สวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนครับผม มื้อนี้ก็วันอาทิตย์ ที่สามเนาะพี่น้อง สิมาตามแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์สลอง วันจันทร์ที่สี่พฤศจิกาสองห้าหกเจ็ดนี่เป็นงวดที่สองของเดือนพฤศจิกาก็คือวันที่สี่แหละพี่น้อง เมื่อวันศุกร์ที่หนึ่งอันลาวพัฒนาอันนี้คือหกตัวบน อันนี้สามตัวบน แปดห้าหนึ่ง ล่างเนี่ยก็คือสามแปด ล่างสามแปดพี่น้อง ของอาจารย์สลองงวดนี้รูดเด้อพี่น้องรูดรูด ขอโทษขออภัยพี่หลายรูดของอาจารย์สลอง เห็นบ่ เจ็ดกับสี่กับบ่มีจับคู่กับมีแต่สี่ มีแต่แปดสี่พี่น้อง เลขออกสามแปดมีแต่แปดสี่บ่เข้า พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดสนใจเข้ากลุ่ม เข้าฟรีออกฟรีพี่น้อง เข้ากับฟรีบ่ได้เสียใส่ใจอย่างจากบาทสลึงเดียวก็บ่ได้เสีย เข้าฟรีเลยพี่น้อง เอา ประกาศกู้มือเลยพี่น้อง อยากมีหมูมีพวก เข้ามาได้พี่น้องเข้าฟรีออกฟรี ประกาศคู่มืออ่านคู่มือล่ะ เพื่อพี่น้องเขาสนใจ เอฟ ซี บางคนเพิ่นก็ว่าเสียค่าใช้จ่ายหยังบ่บ่ได้เสียดอกพี่น้อง เสียราคาเน็ตพี่น้องเฮาน่ะแม่นบ่เข้ากลุ่มก็เสียคือเก่าราคาเน็ต อ๋อ วันจันทร์เด้อพี่น้องเด้อ วันจันทร์ที่สี่ หกเจ็ด ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาจารย์สลอง บนล่างวิ่งลูด วิ่งลูดบนล่าง เลขวิ่งบ่มีตัวเน้นตัวนี้แปด แปดกับเจ็ด เลขวิ่งผมเลขวิ่งบ่เน้นเลย เนาะพี่น้องเลข วิ่งลูดบนล่างบ่มีตัวเน้น มักแปดเอาแปดมักเจ็ดเอาเจ็ดเนาะพี่น้อง หรือว่าสิรูดทั้งสองตัว เป็นบนล่างนะพี่น้องบนล่าง จับคู่ แปดสอง แปดสามก็มีมาได้พี่น้องเด้อ แปดสามก็มีมา แต่ว่ามันออกไปเมื่อวันศุกร์กันก็คือสามแปด อันไหนก็เป็นไปได้หมดเด้อพี่น้องเด้อ มาแล้วมาอีกก็ได้ หนึ่งเจ็ด เจ็ดสาม เจ็ดห้า มีเลขสามตัว สองคู่ ศูนย์ แปด สอง โอ้ศูนย์เป็นหลักร้อยตัวนี้ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์เป็นหลักร้อย เมื่อเบิ่งเพิ่นเน้นให้บัดนี้ เน้นที่สองแปด แล้วก็สามแปด เอ้ยเน้นแปดสองแปดสามเอาผิดขอโทษขออภัยพี่น้อง แล้วก็แปดห้า แล้วก็เจ็ดสามเลขหกคู่ เลขหกคู่เน้นสี่คู่ได้พี่น้องเด้อ ตัวกันตัวร่องก็อย่าลืมได้พี่น้องได้เจ็ดห้านี่ เจ็ดห้าก็งามอยู่ดิ เอาพี่น้องเขาแคปหน้าจอด้วยครับได้ขีดท่วน วันจันทร์ที่สี่พฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดล่าพัฒนาของอาจารย์ฉลอง บนล่างในเพื่อนให้แปดกับเจ็ดบ่มีตัวเน้น จับคู่กับ แปดสองแปดสามแปดห้า หนึ่งเจ็ด แล้วก็เจ็ดสามแล้วก็เจ็ดห้า เลขสองตัวเพิ่นก็เน้นให้อยู่สี่คู่แปดสองแปดสามแปดห้าแล้วก็เจ็ดสาม ส่วนเลขสามตัวนี่คือศูนย์แปดสองศูนย์แปดสามนะพี่น้องเด้อ พี่น้องเขาก็แคปหน้าจอตามนี้ละมักชอบตัวใดก็เอาไปพิจารณาเบิ่ง บ่มักเขาก็ผ่าน เอามาเบิ่งลายมือของเพิ่นก็ให้เลขกี่แคปเอาหน้าจอตัวนี้ก็ได้ เอฟ ซี สิว่าดิเนาะพี่น้องคือบ่เอาของเพิ่นมาเบิ่งโลดว่าดิบ่ได้ดิพี่น้องมันต้องเขียนเอาให้มันได้แปดนาทีนะพี่น้อง อย่าว่ากัน บ่แม่นคลิปเลี้ยวที่อานาทีเดียวก็ได้เนาะพี่น้องเขาให้แค่นาทีเดียว อันนี้ต่ำแปดบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ เอาตัวเพิ่นเน้นให้ก็คือ ตัวสีชมพูแหละพี่น้องขีดเส้นใต้สีชมพูเนี่ยแปดสอง แปดสามแปดห้าแล้วก็เจ็ดสามนี่คือตัวเน้นตัวเด่นได้อพี่น้องเด้อ เอาตามนี้ครับผม มักชอบตัวใดเอาไปพิจารณาเบิ่งมามาเข้ากับพาน เอาขอบคุญขอบคุณอาจารย์ซะแล้วหลายๆครับผม เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม